คุณเคยทำช่อง YouTube แล้วเจอ pervert ไหม เจอไอ้พวกโรคจิตอะ ป้านุชเจอแล้วค่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าคุณต้อนรับ หรือรับมือกับพวกโรคจิตยังไง ถ้าคนไหนที่ทำช่อง YouTube นะคะ มาแบ่งปันกันหน่อย แต่ป้านุชก็จะมาเล่าในส่วนวัยทอง วัย 50 คนสูงวัยทำช่อง YouTube เนี่ย กว่าจะได้เงิน 100 เหรียญจากบริษัทของ YouTube เนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการแล้วความเหนื่อยความสามารถพิเศษ แล้วต้องมานั่งรับมือ มารับมืออ่านข้อความของพวกโรคจิตยังไงบ้าง โอเคนะคะ ฝากช่องด้วย Nuchy Storytelling Thai Canada แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า คุณทำช่อง YouTube เคยเจอพวกโรคจิต โดยเฉพาะพวกผู้หญิงอย่างเรานะคะ ผู้หญิงของเราซึ่งอยากจะทำช่อง YouTube แต่ก็มาเจอพวกโรคจิตนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงโรคจิตหรือผู้ชายโรคจิต เข้ามาคอมเมนต์ช่องของเรา แล้วคุณจะรับมือกับคนโรคจิตแบบนี้ยังไงบ้าง มาฟังกันค่ะป้านุชอยากมา